บัดนี้วันที่สีธันวาคมพุทธศัก,กราช2567เป็นวันที่15ที่ข้าพเจ้านางสาวบุษรินสุทินขอถวายเสียงสวสดิ์ใยายพระสูตรพระปร,ะริศและมูลต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมัน่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอาคาาพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเน,นื่องด้วยเทอญ สัพันตาจัก,กาวาเลสุอัตตราคัจฉันตุเทวาตาสัทธรรมมุนิราชสังสุนันตุสักขะโมขะทางสักเเกามีจารูเบคิริสิขาระตะเตจันตลิเขวิมานีคีเปรัเถจะคามีตารุวนะคาหเนคีหาวัตถุมหีเขเต ภูมาจายันตุเทวาเชาละทะวิสามียัคขันทภคะนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวราจานางสาทาปูมีสุนันตุธรรมะสวนาการลอายัมภาทันตาธรรมะสวนาการลอายัมภาทันตาธรรมะสวนาการลอายัมภาทันตา นโมตัสสะพระคะวตุระหะตสัมมาสัมพุทธสัสสะนโมตัสสะพระคะวตุระหะตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะพระคะวตุระหะตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรานังคัจฉามิธรรมังสรานางคัจฉามิสังฆังสรานังคัจฉามิทุติยัมปิทุติยัมปิพุทธังสรานังคัจฉามิทุติยามปิธรรมังสรานางคัจฉามิ <ส>ทุติยังปีสังฆัง um. ส,าสารานังคจฉามิตติยังปีพุทธังสรานังคจฉามิตติยังปีธรรมังสรานังคจฉามิตติยังปีสังฆังสรานังคจฉานินาติมีสรานังอัญังพุทโธมีสารนังวะรังอีเตนาสัจจวัตเชนาสุทีมีหูติสมปทานาติมีสรานังอัญัง ธรรมโม,มีสระนังวรังเอเตนสันสจาวะเชนัสโซีมีหูตูสัทานาทีมีสรนังอัอยางสังโคมีสรนังวรังเอเตนสันสจาวะเชนัสโซีมีหูตูสัพทาเอวัมมีสูตังเอกาสมยังพระควาสกเกสุวิหาราตีกปีละวัตถุสมมิมหาวานี มหาตาพิคูสังชีนัสสทิงปัจจะมาเตหีพิโคสเตหีสัพเพหีวะอารหันเตหีทัศหีจารโลกธาตุหีเทวตาเยผูเยนาสันนิปติตาุหติพระขาวันตังทัศนายาพิโคสังคันจะอาทาโคจตุนางสุทธาวสกายกาณเหวนาเอตัสทะโหสิยังโขพระคาวาสเกสุวิหารติกาปีละวัตถุสามิงมหาวานมมหาตาพิโคสังคีนะ สัทิงปัญจามาเตหิพิโคสเตหิสพเพหิวะอารหันเตหิทัศหิจารโลกาธาตุหิเทวตาเยภูเยนะฉนนิปติตาุหติพระขวานตังทัศนายะพิโคสังคัญจายันโมนะมายามปีเยนะพระขวาเตนุปสังกเมียามะอุปสังกมิตาวาพระขวาโตสันติเกปัจเจกะ คาทาพระเสยามาติอธาโคต,ตาเทวาตาเสยาถาปินามพาพะละวาปุริสุสม,มิชิตังวาภาหังปัสสาริยะปัสสาริตังวาภาหังสามิชิยะเอวามีวาสุธาวาสีสุเทเวสุอันตะปราหิตาพระคาวาตวปุระตปาตูระหังสุอธาโคตาเทวาตาพระคาวันตังอภิวาเทตาวา เอกามันตังอัฐังสูเอกามันตังที่ขาที่ตาโคเอ,อกเทวาตาพระคาวาตวสันติเกอีมังคาถาังอภาสสิมหาสามารถสมาโยปวานัสมิสมงเทวากายาสมขาขตาอัตอาคาตามหีมังธรรมะสมายัางท่าคีเตท่าคีตาเยวะอปาราชิตะ สังขันติอธาโคอปาราเทวตาพระคาวันโตสันติเกอีมังคาถังอภัสรีตตาโรพิคารโวสมาธาหังสูงจิตตังอัตโนอุชูกามากังสุสัตสาราชีวานีตานิคาหีตะวาอินทริยานิราขันติปันธิตาติอทาโคอปาราเทวตาพระคาวัตโตสันติเกอีมังคาถังอภาสี เชตวาคีรังเชตวาปารีขังอินทาคีรังโอหัจามะเนชาเตจรันติสุทาวิมาราจคุตมาตาสูทันตาสูสูนาคาติอาทาโคอปาราเทวาตาภาคาวาโตสันติเกอีมังคาถังอาาสีเยเกจิพุทธังสารังคาตาสีนาเตฆามิสันติอปายาภูมิ ปญหายามานุสังเทหงเีว่ากายจังปาริปุเรสันติติอทาโคพระขาวพ,วาพี่โคอมันเตศีเมีูุยน่าพี่ขาวเวทะสาสุโลกาธาตุสุเมว่าตาสันนิปต,นติตาุหติตาทาคาตังทัศนายาพี่โคสังคันจาเยปีเตพิขวเวอหีสุงอตติตะมัทนาอาระหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีพระควันตานางอิตาปารามีว่าทีว่าตาสันนิปติตาอหีสุง มสงเยสยถา,าปีไม่หังเอตาระหิเยปีเตพิเขเวภะวิสันติอาณาคาตามทธานังอา,าราหันโตสัมมาสสัมพุทธ,ธเตสัมปีระควันตานางเอตาระมาหีวะริวะตาสันนิปติตาภาวิสันติสยยถา,าปีไมหังเอตาระหิอาจิคีสาวิีพิเขเวเทวะ เอวากายานังนามานิกิตายิสามีพิคาเวเทวากายานังนามานิทศสิสามีพิคาเวเทวากายานังนามานิตังสุนาถาสาทุกังวนาสีกาโรธาภาสิสามีติเอวัมพันเตติโหเตพิภูตถะคเขาว่าตัปัจจสูมถ้าเขาวาอิตะทะอุจ โลกามนุษย์ภาสานิยัตถาอมาตทสสิตาเยสิตาคิริขภพรังปะหิตตาสมาหิตาปุทุสีหาวาสานีนาโลมหังสาธิสัมพุโนโอฮาตามานาสาสัทธาวิปัสสนะมะนาวิลาคินโยปัญจสเตยตาวาวานิกาติละวะทเวตะโต อามันตานิสัทธาสาวกีสาสนีราเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถิคาโบเตจะอาตาปมาตาลงสุตวาพุทธศาสนสสานังเตสัมปาตารุโมตาราโมยานังอมานุสานาทสานังอเปกีสัตาตมัทักุงสหัสังอาทาสตาริงสตังอิเตสหัสานังอามานุสานามัทธสุง อาเปเกนนตามัทข ah um ุงพิศสาสภาภูดาอาหุงตันจาาสัพังอาพินญาญาวะวะคีตวาน่าจากภูมาตโตอามันใจยี่สัทธาสาวเจศาสนีระเตเทวกายาอาิกันตาเตพิชานาถาพิคาโบเยโวหัิตายุสามิขิราหิอนุภุกาสุ สัตตาสหัสาวายาขาภูมากปิลวัทวาอิทิมันโตชูติมันโตวันนาวันโตย่าสัีโนโมทามนาอภิกรรมูพี่คูนางสมิติว่านางชะสหัสหิมะวาตายขานานาตาวันนีโนอิทิมันโตชูติมันโตวันนาวันโตย่าสัตีโนโมทามนาอภิกรรมูพี่คูนางสมิติว่านางอิเจเตโสลาสัาสหัส ยขาขานาตะวันนิโนอิทิมันโตชูติมันโตวันนาวันโตย่าสาสิโนโมทามานาอภิกรมูพี่ขูนางสามิติงว่านังเบสามิตาปัญจสตารย่าขานานาตะวันนิโนอิทิมันโตชูติมันโตวันนาวันโตย่าสาสิโนโมทามานาอภิกรมูพี่ขูนางสามิติงว่านังกลุ่มพี่โรราชาฆาหิโกเวปุลสานิวิสานางพินโยนางสตะสหัสสังยาขานา ปายุรปสติกุมพิโรราชคาหิโกโสปาฆาสามีติงวานังปุริมจาีิสังราชาาตารัฐโถปัสสะติขันทพานังอาทิปติมหาราชายาสีโสปุตตาปีตัสสะพระหวงอินทานามามหาพระลาอิทิมโตชุติมโตวันนาวันโตยาสัสิโมโมทามาัาอาริกามุพิปุนางสามีติงวานังทาขีนางจาีิสังราชวิรุตโตปัสสสติกุมพันทานังอาทิปฏิมหาราชายาส สีโสปุตตาปีตาสาภาหาโบอินทานามามหาภาลาอิติมันโตชุติมันโตวันนาวันวันนามันโตยาสัสีโนมูทามานาอภิกรรมุงุี่ขูนาสามิติงว่านา ปัจฉ ну ิมจัติสังราชวิรูปขโปภปัสสาสตินาคานังอาทิปติมหาราชยาสสีโสกุตตาปีตัสสาภาวโวอินทานามามหาภะาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสีโนโมธมานาอภิกามุขีขูนังสมิติวนางอุตตารันจัี่สังราชกูเวโรตปัสสาสติยาคางอาทิปติมหาราชาสัสีโสกุตตาปีตัสสาภาวโวอินทานามามหาภะาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสสัีโนโม ทามานาทางที่กำมุงที่กูนางจะมีตีนนะ่อยหน่อยู้รีมาที่สังทัตตารัโถทัาขีนีนะวิรหุหะโกปชีมีนะวิรปูปโค กุเวโรอุตารังที่สารจัตตารุเตมหาราชาสัมมัญตาจตุโรที่สาทันทันละมานาอัทังสุว่าเนกาปีเลวัตวีเตสังวะมายาวิโนทาสังอาคูวันจานิกาสถามายากูเวนทุกเวนทุกวิทูจาวิทูโตสหาจันทนากามาเซโทจะกินมุขันทูนิคันทูจัปะนาโทอุปมันโยจะเทวสูโตจะ มาตะลิจิตตะเซโนจากคันทัโพนาโรราชาชะโนสะโพอาคูปัญจะสิโคเจวะติมผ้าดูสุริยาวัชาสาอิเตจันเยจาราชาโนคันทัพาสาหาราชุดพี่โมทามานาอาพิกามูพี่ขูนาสันมิติวะนางอัาคูนาสาพานาคาเวส ศีลาสหาตัตชากาัมภารสตารา,าอังคูปายาคาสหายาติที่ยามูนาทาราธา,า,า,าจ,ะจะอาคูนาคายาสัดสีโนเอระเอราวัณมหานาคาสสป,ปาคาสามิติงวานัง เยนาฆาราเชสหสหารันต <All right. S 1> eh it ิที่พาทิชาปักขีวิสุทธาจักรูเวหาสายาเตวะนามัชปะปัาจิตาราสุปันนาอิติเตสานามังอภายันตะานาฆาราชานะมาศีสุปันนาโตขีมามากาสีทุโทสันหาหิวาใจหิอุปันหายันตานาคาสุปันนาสารานามังสุทัง